ถ้าอยากมีรถต้องเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะเราเป็นหนึ่งเรื่องรถมือสองเพราะรถเราสวยใช้ดีต้องลองเลือกรถมือสองต้องเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชำนาญในการเลือกรถ รู้หมดเรื่องรถมือสองออกรถง่ายได้รถไวน่าจับจองมีรถมือสองให้เลือกมากหลายซื้อรถมือสองท่านจงมั่นใจ แล้วรีบต้องไปที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
จะซื้อรถมือสองครั้งใด เชิญไปที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งเต็นท์รถมือสองชั้นนำของวงการ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีพรบ ฟรีต่อภาษี ฟรีประกัน รถสวยออกง่ายได้ไว มีบริการหลังการขาย ถูกใจท่านทั้งหลายแน่นอน เชิญที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาขาแยกมินบุรี และสาขาขนส่งพื้นที่สี่หนองจอกจังหวัดพระนคร